สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการดาพยากรณ์ พบเจอกับอาจารย์การดาในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีในคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ของชาวราศีตุล ชาวธาตุลมที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ยังไงก็รับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีเราก็รับไว้ จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะ ไม่ต้องไปใส่ใจ แค่เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะ นี่ก็ก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วหลายคนที่มีเป้าหมายต่างๆ ก็สามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ก็ขอดีใจด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะ สร้างเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ผิดหวังเจอแต่เรื่องแย่ๆ มาตลอดในครึ่งปีแรก ก็อย่าได้ท้อ อย่าได้หมดกำลังใจนะคะ เรายังมีครึ่งปีหลังไว้ให้แก้ตัว บางทีเราอาจจะต้องเพิ่มความพยายาม เพิ่มความมุ่งมั่นให้มากกว่าเดิมนะ ต้องขยันมากกว่าคนอื่น เราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ เราอาจจะสำเร็จช้ากว่าเขา แต่เราจะแข็งแกร่งกว่าคนอื่นแน่นอน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Cultivation Empowerment Surrender หนึ่งดาบนะคะ แปดไม้เท้า Temperance สองไม้เท้า Wheel of Fortune สองดาบนะคะ Death Hangman หกไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแปดถ้วย สำหรับดวงโดยภาพรวมนะคะ จากการเปิดไพ่ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การเงิน เรื่องเรียน รวมทั้งเรื่องของความรักนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ลังเลไม่แน่ใจ จะไปทางไหนดีนะ จะไปต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอให้ไต่ตองดีๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา อย่าไปรีบร้อนนะ จะได้ไม่ตัดสินใจอะไรผิดพลาด นอกจากมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแล้ว ก็ยังมีเรื่องให้คุณต้องจัดการค่อนข้างเยอะนะคะ มีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆ ก็ค่อยๆแก้ไขนะ ค่อยๆสะสางกันไป เดี๋ยวปัญหาต่างๆก็หมดไปเองนะคะ ปัญหามีไว้ให้แก้นะ ยิ่งปัญหาเยอะ มันก็ทำให้เราเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีไหวพริบที่ดี พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง เอาตัวรอดได้เสมอ ขอให้มีสติเข้าไว้นะคะ เมื่อสติมาปัญญาเกิดนะ ไม่ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน คุณก็สามารถผ่านได้สบายๆนะคะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ ในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายงานนะ ย้ายร้านหรือย้ายโรงเรียน เป็นช่วงที่คุณต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ ได้ไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นนะคะ เราก็ต้องปรับตัวให้ไวนะ ชีวิตของคุณมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แม้คุณจะเบื่อที่จะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ ก็ต้องทำใจยอมรับมัน เพราะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เราทำได้เพียงแค่ต้องปรับตัวให้ทัน ถือซะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตเพิ่มขึ้น มีการวางแผนอยากจะซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเอง อาจจะกำลังขมักเขม้นทำงานเก็บเงินนะคะ เพื่อซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อของชิ้นใหญ่ที่มันมีมูลค่าสูง ชีวิตเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วงนี้คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ มีความรู้เพิ่มขึ้น มีคนมาสอนมาคอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรา มีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ ได้ทำอะไรหลากหลายอย่างนะ ได้เพิ่มทักษะความสามารถ ทำให้เราเก่งขึ้น มีความชำนาญมากขึ้น พลังงานจากไพ่ยังแสดงถึงชีวิตที่สดใส มีอิสระ แล้วก็มีความสุขนะคะ เหมือนคุณกำลัง ค้นพบหนทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองแสวงหาสิ่งดีๆที่มีคุณค่าให้กับตัวเองอยากทำให้ตัวเองดูดีนะคะเพื่อให้คนรอบตัวเนี่ยสนใจคุณได้เข้าสังคมมากขึ้นได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายอาชีพนะคะก็เหมือนเปิดโอกาสให้คุณได้เจอลู่ทางใหม่ๆก็ได้คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขสิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นกังวลก็เริ่มคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะใครที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีการวางแผนที่ดีเป็นขั้นเป็นตอนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะความสำเร็จต่างๆมันก็จะเห็นผลก็ต่อเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำนะขอเพียงอย่ายอมแพ้อย่าล้มเลิกกลางคันนะคะหรืออย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่แม้การเริ่มต้นมันมักจะยากเสมอแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากก็ขอให้ขจัดความกลัวออกไปนะอย่าคิดว่าทำไม่ได้นะคะถ้าเรายังไม่ลงมือทำเราสามารถสร้างความสำเร็จด้วยสองมือของเราเองนะคะถ้าคุณรู้สึกเครียดจากเรื่องแย่ๆก็ลองหากิจกรรมทำเพื่อให้เกิดสมาธิพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขเข้าไว้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะไปเล่นกีฬาฟังเพลงเล่นดนตรี อะไรก็ได้นะที่เป็นกิจกรรมที่คุณชอบนะคะก็จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายหายเครียดได้หรือจะหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงแก้เหงาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำให้คุณมีความอ่อนโยนมีความรับผิดชอบมากขึ้นนึกถึงคนอื่นเสมอนะคะและยังป้องกันหรือบรรเทาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยไพ่ยังแสดงถึง ความโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะคะมีวาทิ มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูดพูดแล้วก็เกิดความสำเร็จมีคนเชื่อถือและยอมรับใครที่ใช้คำพูดในการหาเงินนะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของช่วงนี้ก็จะเรียกเงินเรียกลูกค้าเข้ามาดีมากๆนะคะพูดแล้วดีนะพูดแล้วรวยเราก็ต้องพูดแต่สิ่งที่ดีๆด้วยนะคะไม่พูดให้ร้ายคนอื่นนะถ้าเราพูดไม่ดีผลกระทบมันก็จะตกมาที่เรานะคะรวมทั้งการพิมพ์แสดงข้อความนะความคิดเห็นของเราในสื่อโซเชียลนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะยิ่งถ้าเป็นประเด็นร้อนประเด็นดราม่ามันเป็นเรื่องที่มันอ่อนไหวกับความรู้สึกคนอื่นนะคะก็ต้องระวังให้ให้มากๆนะหรืออาจจะเกิดผลเสียนะคะนำผลเสียมาสู่ตัวคุณได้ความคิดของเราอาจจะไม่เป็นที่พอใจของคนส่วนมากตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะให้คิดก่อนพูดหรือคิดก่อนที่เราจะพิมพ์แสดงความคิดเห็นอะไรออกไป ก็พยายามกลั่นกรองให้ดีๆนะคะ หลายคนนะเสียเงินหรือถูกฟ้องร้องเป็นคดีความ ก็เพราะพิมพ์ข้อความให้ร้ายกันนี่แหละนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะ พยายามพูดและคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พยายามทำเรื่องดีๆ ทำกรรมดีไว้จะดีกว่า เพื่อสิ่งดีๆมากมายจะได้เข้ามาหาตัวเรา พลังงานด้านดี พลังงานด้านบวก จะได้เข้ามาหาเราเยอะๆนะคะ ใครที่ประสบปัญหาชีวิตมีแต่ความทุกข์ใจ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องแย่ๆอะไรอยู่ก็ตาม ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ตั้งสติให้ได้ บุญกุศลต่างๆที่คุณเคยทำมาจะหนุนนำให้คุณผ่านสถานการณ์เลวร้ายต่างๆไปได้ พยายามคิดดีทำดีเข้าไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ จะปกปักรักษาคุ้มครองให้คุณรอดปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆ ความทุกข์ใจและอันตรายต่างๆ รวมทั้งดลบันดาลให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ราบรื่นไม่ติดขัด คิดหวังอะไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการงาน คิงถือดาบนะคะ ห้าถ้วย เก้าดาบ Magician The Hierophant การทำงานในช่วงนี้จะเจอความกดดันนะคะ รู้สึกอึดอัดไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำงาน อาจจะด้วยต้องทำงานเยอะ ทำงานที่เราไม่ถนัด รวมทั้งมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่ทุกวี่วัน ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆ รู้สึกหงุดหงิดกับเจ้านายนะ อาจจะตึงๆกันอยู่นะคะ ช่วงนี้ หรือเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการทำงานสักเท่าไหร่ จนคุณรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้อยู่บ้าง ก็ต้องอดทนให้มากๆนะคะ ความอดทนเท่านั้นที่มันจะทำให้เราผ่านมันไปได้ ทำงานที่ไหนก็ต้องเจออุปสรรคปัญหาด้วยกันทุกที่นะคะ เราควรปล่อยวางและคิดบวกเข้าไว้ พยายามอย่าให้เครียดมากนะ เพราะจะทำให้ไม่สบาย และมีผลกระทบกับงานที่คุณทำ ใครที่คิดจะโยกย้ายงานหรือหางานใหม่ ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักนะคะ ควรทำที่เก่าไปก่อนนะ อดทนทำไปก่อน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันไม่ได้หนักหนาอะไรนะ ก็อยู่ไปก่อน เพราะงานหายากนะคะ นอกจากจะมีคนชวนเราไปทำงานด้วยนะ แต่ก็ต้องคิดให้ดีๆนะคะ ว่าถ้าเราเนี่ยย้ายไปแล้วนะ ที่ที่ใหม่เนี่ยมันจะดีกว่าที่เก่าหรือเปล่านะคะ ก็พิจารณาให้ดีๆ ชีวิตช่วงนี้จะดีหรือร้ายก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ พยายามใช้เหตุผลในการตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์นะทำอะไรก็อย่าหุนหันพลันแล่น เพราะถ้าผิดพลาดมามันก็คงยากที่จะทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ ในระหว่างนี้คุณก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อยู่เรื่อยๆ ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น เพราะงานที่คุณทำมักจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะ ก็ต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ ก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ได้ แสดงความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่ และก็ต้องมีความอดทนกับทุกสถานการณ์ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ สามารถแก้ไขสถานการณ์นะ เหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ขอให้มีสตินะคะ สติจะนำพาให้คุณผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ช่วงที่ยากที่สุดก็เป็นช่วงแรกๆของการทำงานนี่แหละนะคะ พอเราอยู่ๆไปนะ เราก็สามารถเรียนรู้ได้เอง เราต้องใฝ่รู้อยู่เสมอนะคะ น้อมรับกับทุกๆความคิดเห็นนะ ลดอีโก้ลงมาบ้างก็จะดีนะคะ ใครแนะนำอะไรก็รับฟังนะ สิ่งไหนดีเราก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเรา สิ่งไหนไม่ดีก็ผ่านๆไปนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ ใครที่ใช้คำพูดคำเจรจาในการทำงานอาชีพทนายความ นักวิชาการ ครูอาจารย์ เป็นเซลล์ขายของต่างๆ อาชีพพ่อค้าแม่ค้า ช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องงานดีมาก ใครที่เริ่มต้นจะทำธุรกิจนะคะ ก็จะเหนื่อยมากๆเลยในช่วงแรกๆ แต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันอดทนนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรือถ้ากำลังทำธุรกิจของคุณอยู่นะคะ ธุรกิจของคุณก็มีแนวโน้มที่ดีกว่าเดิมนะ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ หากคิดจะขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตก็สามารถทำได้ แต่ก็ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่ารีบร้อน ไม่ควรทำอะไรเกินตัวเกินกำลังนะคะ นอกจากจะทำให้เหนื่อยกายแล้ว ก็อาจจะทำให้เสียเงินเพิ่มโดยเปล่าประโยชน์ก้าวไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงจะดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้ก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับการเรียนอยู่บ้าง ก็ต้องพยายามปลุกเร้าตัวเองอยู่เสมอนะ ห้ามขี้เกียจเป็นอันขาดนะคะ หาแรงบันดาลใจนะ เพื่อทำให้เราอยากที่จะประสบความสำเร็จเรื่องเรียนนอกจากเราจะมีความรู้ในห้องเรียนแล้ว เราก็ต้องหาความรู้รอบๆตัวใส่ตัวเองบ้างนะคะ หาประสบการณ์ชีวิตดีๆที่ไม่มีสอนในห้องเรียน คนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ย ถือว่าเก่งมากๆนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้นะ มีโอกาสได้ใช้ชีวิตวัยเรียน ควบคู่ไปกับการทำงาน ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตก่อน บางคนน่ะเรียนหนังสือเก่งแต่เอาตัวไม่รอด ทำอะไรไม่เป็นก็มีนะคะ เพราะเก่งแต่ในห้องเรียน เก่งแต่ในตำรา เราต้องรอบรู้หลายๆอย่างนะ ถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ มีเป้าหมายอะไรไว้ก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ คุณจะได้กำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัว มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือสนับสนุน สำหรับคนที่เรียนไม่เก่งเรียนปานกลางนะ ก็อย่าได้ท้ออย่าได้หมดกำลังใจนะคะ เราก็ต้องขยันอ่านหนังสือให้เยอะๆนะ ต้องขยันมากกว่าคนอื่น เราอาจจะมีต้นทุนที่ไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเขา แต่ทุกคนสามารถเรียนสำเร็จได้นะคะ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจใฝ่เรียนอย่างจริงจังนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราไปได้นะคะ ชีวิตวัยเรียนเป็นชีวิตที่มีความสุขและสนุกมากๆ พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถ้าคุณก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานเมื่อไหร่อะหนังชีวิตเกิดขึ้นทันทีนะคะ คุณก็อยากจะกลับไปเป็นนักเรียนเหมือนเดิมเลยแหละนะ เพราะมันไม่สนุกเหมือนกับเป็นนักเรียนนะคะ เพราะว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนนะ มีเรื่องเครียดเยอะ ดังนั้นก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกๆท่าน สอบได้สอบผ่านได้คะแนนดีทุกคน เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของการเงินนะคะ สามเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า Tower สิบเหรียญ Emperor การเงินมั่นคงดีนะคะ มีรายได้เข้ามาหลายทาง ไม่ว่าจะมาจากงานประจำ งานเสริม จ็อบเล็ก จ็อบน้อย จากอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่ ก็ยังคงสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ถือว่าเงินเข้ามาดีนะคะ สามารถมีใช้มีจ่ายค่อนข้างคล่องมือไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา แต่ก็อย่าชะล่าใจนะ เราไม่สามารถใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยได้จะซื้ออะไรก็ต้องฉุดคิดนิดนึงนะคะ ว่ามันจำเป็นจะต้องซื้อหรือเปล่า คุ้มค่ากับที่จะต้องเสียเงินไปไหมนะคะ ยิ่งช่วงนี้ข้าวของแพงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ขึ้นราคากันหมดเลยนะคะ ก็ต้องรอบคอบให้มากๆกับการใช้เงิน ซึ่งรายได้ของคุณส่วนใหญ่จะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานนะคะ การประกอบอาชีพต่างๆ ทักษะฝีมือที่คุณมีก็จะสร้างเงินให้คุณมากมาย ขอให้ขยันทำงานเข้าไว้นะคะ รับรองเลยว่าไม่มีทางอดตายอย่างแน่นอน แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินคืนจากลูกหนี้ หรือเงินที่คิดว่าเสียไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมา รวมทั้งคุณมีแผนในการออมเงินเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วก็ครอบครัว เริ่มมองการไกลนะ นึกถึงอนาคตมากขึ้น คุณมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีจากการเก็งกำไรอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือได้ทรัพย์สินก้อนโต และก็เกิดความโชคดีจากผู้ใหญ่ที่คุณเคารพ คุณมีโครงการจะนำเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังด้วย เพราะว่าทุกการลงทุนมักจะมีความเสี่ยง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะ อยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ ไม่ค่อยจะ คิดหน้าคิดหลังนะต้องทำให้ได้ใจร้อนมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะยิ่งถ้าคุณมีประสบการณ์น้อยมีความรู้ไม่เยอะในสิ่งที่คุณกำลังกำลังลงมือทำก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะมีการวางแผนที่ดีค้นคว้าหาความรู้นะคะถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินไปกับพวกค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะค่าเล่าเรียนของลูกของหลานบางคนไม่มีลูกนะคะแต่ก็มีหลานที่ต้องเลี้ยงดูหรือเสียเงินไปกับการซื้อของที่ไม่ได้คุณภาพนะคะยิ่งถ้าซื้ออ่าผ่านสื่อออนไลน์แล้วด้วยอ่ะก็ต้องดูดีๆนะเพราะเราไม่เห็นของจริงนะคะบางทีของที่ได้มาก็เป็นของปลอมของไม่ตรงปกไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปก็รู้สึกเฟลกันเลยทีเดียวก็เสียดายเงินนะคะยังไงก็ระวังตัวให้ดีนะเช็คประวัติร้านค้าให้ดีๆนะคะก่อนที่จะจ่ายเงินอะไรออกไปนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปทำบุญไหว้พระเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะคุณอาจจะได้เช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชาที่บ้านเพิ่มก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้โชคให้ลาภให้คุณอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะอย่างน้อยๆคุณก็มีความสุขนะมีความอิ่มเอมใจในการได้ไปทำบุญทำทานนะคะได้สร้างบุญสร้างกุศลการทำบุญหนุนดวงนะเพื่อผลบุญจะดลบันดาลให้คุณเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภนะคะก็เกิดความสำเร็จในสิ่งที่ทำทำอะไรก็ราบรื่นนะมีแต่คนคอยช่วยเหลือโชคลาภวิ่งเข้าหานะคะจริงๆแล้วชีวิตของคุณนะไม่ต้องไปเสี่ยงโชคที่ไหนเลยนะลงมือทำด้วยสองมือของคุณนี่แหละนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียรและความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาต่อเรื่องของความรักนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ หกถ้วย สแตง แปดเหรียญ สองเหรียญนะคะ ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วช่วงนี้คู่รักชาวราศีตุลค่อนข้างรักกันดีทีเดียวนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคอยดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆนะมีความสม่ำเสมอจะมีช่วงเวลาที่ดีมอบให้กันและกันมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะห่างๆกันบ้างไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็ต้องทำงานนะต้องหาเงินหรือบางคู่มีเหตุต้องอยู่ไกลกันนะคะก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันมอบสิ่งดีๆให้กันเป็นช่วงที่คู่รักจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมต่างมีความเข้าใจกันดีนะคะมองตาก็รู้ใจ คุณสองคนมีการวางแผนสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันด้วย ก็มีความคิดอยากจะซื้อทรัพย์สินด้วยกันนะ วางแผนการแต่งงาน วางแผนที่จะมีลูกมีบุตรก็ได้ ส่วนคู่รักที่มีปัญหาผิดใจกันอยู่นะคะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันนะ ซึ่งจากการเปิดไพ่เนี่ย ถ้าคุณสองคนหันมาคุยกันนะคะ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น สิ่งที่เป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขสะสางนะคะ เกิดความรักที่สดใสในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง คบกับใครหรือกำลังคุยกับใครอยู่ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ก็ไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยอีกต่อไปนะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาให้คุณได้รู้ หากเพิ่งคบหากันไม่นานนะ ความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปดีมากๆนะคะ ก็ต้องพยายามยอมรับความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายให้ได้นะ อะไรที่มันปรับเข้าหากันได้ ก็ต้องปรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยความคิดทัศนคตินะคะ ก็ปรับพอเท่าที่เราไหวนะ อย่าปรับจนแบบไม่มีความเป็นตัวเองนะคะ มิฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่มีความสุขได้ ความรักก็คือความเข้าใจและการดูแลเอาใจใส่ หาเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะ พูดคุยกันเยอะๆนะ ก็จะทำให้ความรักของคู่รักชาวราศีตุลรักกันยาวนานต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูคนโสดนะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง เด็กถือเหรียญนะคะ แปดดาบ Lover ราชินีดาบ สี่ไม้เท้า คนโสดนะคะ ดูคุณมีความสุขกับความโสดของคุณดีมากๆ แม้คุณจะมีเสน่ห์นะในช่วงนี้ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจใครนะคะ พอใจกับความโสดของคุณ ยังสนุกกับการทำงาน การหาเงิน หรือคุณกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนอยู่ก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงกอบโกยความสำเร็จกอบโกยรายได้ของคุณเลย อยากเป็นคนที่ครบเครื่องมีพร้อมไปซะทุกอย่าง บางคนมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะ จนไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะ ทำแต่งานหาแต่เงินอย่างเดียวเลย มันก็มีคนเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะ ทำงานด้วยกัน หรือเป็นคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เรียนห้องเดียวกันก็ได้ ก็รู้จักพูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ เป็นคนที่อยู่ไกลนะ ก็มีโอกาสได้มารู้จักกัน คุณอาจจะแค่คุยแค่พูดคุยเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้ง ตัวคุณก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรมากมายนะ เป็นเพื่อนคุยแก้เหงาไปก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าเวลาผ่านไปนะ คุณ ถ้ายังคุยกันอยู่นะคะ ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกัน ถ้าคุณเปิดใจนะ แต่ดูแล้วคุณน่าจะอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ เพราะคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีแล้วไม่ดีสู้ไม่มีจะดีกว่า ก็ขออยู่อย่างสบายๆแบบนี้ไปก่อน ขอลุยเรื่องงานเรื่องเรียนก่อนในตอนนี้ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะ ไม่มีเงินเนี่ยลำบากกว่าไม่มีแฟนนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยก็พักไว้ก่อน ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมคุณก็อาจเปิดใจรับใครเข้ามาแบบสุดหัวใจก็ได้ มันก็อาจจะมีเหงา มีอ้างว้างบ้าง เพราะไม่มีคนข้างกาย แต่คุณก็เติมเต็มด้วยการออกไปเที่ยว ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ หา passion ให้กับตัวเองอยู่เสมอ ตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนที่จะวิ่งหาความรักนะคะ อาจารย์พยายามบอกอยู่บ่อยๆนะว่ารักแท้มักจะมาในเวลาที่เหมาะสม พยายามคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ เพื่อดึงดูดคนดีๆให้เข้ามาหาตัวเราเยอะๆ ส่วนคนที่ไม่ดีนะ ไม่มีความจริงใจก็ขอให้ออกไปจากชีวิตของเราให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ สี่ถ้วยนะคะ สี่ดาบ อัศวินถือดาบ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ของชาวราศีตุลนะคะ ระวังจะมีอาการปวดคอบ่าไหล่ปวดตาอาจจะเป็นเพราะเล่นแต่มือถือหรือว่าจ้องหน้าจอคอมทั้งวัน ก็จะส่งผลเสียนะคะ ต่อกล้ามเนื้อตา อาจจะทำให้ปวดศีรษะได้นะ เราก็ต้องพักสายตาบ้างนะคะ ดวงตาจะได้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็ระวังพวกโรคออฟฟิศซินโดรมนะ อย่านั่งทำงานท่าเดียวทั้งวันนะคะ ก็ควรลุกไปยืดเส้นยืดสายเดินไปสูดอากาศด้านนอกบ้าง ไม่ควรนั่งทำงานติดต่อกันนานเกินไปแล้วก็ระวังเกิดความเครียดจนนอนไม่หลับ อาจจะเครียดจากการทำงานหรือปัญหาส่วนตัวต่างๆนะคะ ก็ต้องพยายามปล่อยวางให้ได้นะ หากิจกรรมทำให้มันเกิดสมาธิก็จะช่วยได้นะคะ ระวังโรคภูมิแพ้อากาศนะ ก็จะทำให้ไม่สบายเอาง่ายๆ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะ อย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวนะคะรวมทั้งระวังพวกของมีคมต่างๆด้วย ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ ขึ้นรถลงเรือนะ ก็ต้องมีสติให้มากๆ อย่าเล่นแต่มือถือนะ เดินมองทางด้วยนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หรือถ้าใครต้องขับรถนะคะ ไปทำงานหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ขับรถทางไกลก็อย่าขับไวนะ ขับช้าขับไวแล้วก็ถึงที่หมายเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญต้องใจเย็นๆนะ มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง หรือก่อนเดินทางไกลก็ต้องตรวจสภาพรถให้ดีก่อนที่จะเดินทางนะคะ ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด อะไรควรเปลี่ยนอะไรควรซ่อมก็ต้องทำนะ จ่ายก็ต้องจ่ายนะคะ อย่าไปเสียดายเงิน ความปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลย์ ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์มีแรงทำคลิปต่อไป และหลังจากที่ทุกคนได้รับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าการพยากรณ์เนี่ยมันจะตรงกับทุกๆคน แต่อยากให้ทุกคนฟังเป็นแนวทาง ฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงายนะคะ ให้นำคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในชีวิต ฟังแล้วก็เกิดกำลังใจนะ เพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม อาจจะกำลังเหนื่อยกับการทำงาน ท้อกับการเรียน หรืออาจจะกำลังหาทางออกให้กับชีวิตอยู่ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ พยายามมีสติให้มากๆ ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอนะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ให้คิดไว้เลยนะว่ายังมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ รอคอยเราอยู่ข้างหน้านะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีตุลย์ทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ มีความสุขกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ